มาแล้วครับ27โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ27โอ้ยมันอยู่27ตัวนี้ครับนี่ มันอยู่27นี่หว่า โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับ
Coming like a Hellcat.
ครับกะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสู่ผู้สู่คนนะครับสำบายดีครับพี่น้องสปป.ลาวครับมื้อนี้กลับมาพบกับผมจ่าเทิงสายฟ้าฟิชชิ่งคือเก่าครับมื้อนี้ก็พามา จอบเบิงหมายหนองศาลาครับบ้านหนองศาลาครับแต่กะบ่ได้อยู่หม่องเก่ามื้อนี้ก็มาอยู่ข้างหน้าหนองครับปกติสิไปอยู่ฝั่งวัดครับแต่ว่ามื้อนี้ฝั่งวัดเขาเอาบุญครับ <laughs> ก็ไปนั่งอยู่พุ่นก็คงสิบ่คือดอกครับเจ้าก็เอาบุญกันเจ้าของก็มาตกปลา <laughs> ก็เลยมานั่งฟังนี่แต่ว่าใจจริงว่าอยากไปตก ฟังนู่นครับฟังไอ้ ไม้ที่นานาแนะนำคือ ไม้ไอ้ต้นตะกบหน่อยครับอยู่ฟังพุ่นแต่ไปเบิ้งแล้วครับโอ้ด่างเต็มเลยครับบ่มีหมองลงครับด่างกาดนาเต็มเลยครับก็เลยย้ายมาฟังพี่ก็ว่าสิไปฟังเก้ากะทางปุ่นเขาเอาบุญกันครับ <laughs> มีรถแห่มีหยังกันครับก็เลยบ่ไปฟังนั่นดีกว่าก็เลยขยับมาอยู่ฟังข้างหน้าครับแต่กะมื้อนี้กะบ่แห้วแล้วนะครับได้แต้มหนึ่งแบบใส่สวยๆเลยนะครับลงไปเม็ดแรกก็ได้เลยครับปลาตะเพียนใส่สวยๆเอ้ามื้อนี้ก็มาติดตามรับชมเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิได้แต้มเดียวนี่บ่หรือว่าสิได้ อีกสักแต้มกะไปติดตามรับชมนำกันครับก่อนที่ผมสิไปตกปลากะผมก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมสู้บูทุกคนนะครับที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอของสายฟ้าฟิชชิ่งเขามาให้กำลังใจเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามสู้ผู้ทุกคนนะครับกะขอบคุณหลายๆเลยครับกะขอบคุณครับ พี่ๆน้าๆท่านใดที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอของสายฟ้าฟิชชิ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกเป็นเทื่อแรกอะอย่าลืมเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปกะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นำกันดีครับสำหรับมื้อนี้ก็ไปลุ้นนำกันครับว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดสิได้จักแต้มหรือสิได้แค่แต้มเดียวนี่ก็ไปลุ้นนำกันครับไปตกปลานำกันครับลุยครับลุยครับจวดครับจวด วันนี้ก็เปิดด้วยระยะ 45 ครับ 45 ตกเป็น ไม้ตายครับ2 ตะขอครับ กลับมาตกไม้ตายคือเก่าครับ รู้สึกว่าตก อันอื่นมันเป็นบ่หมานปานใดก็เรื่อง ก็เลยกลับมาตกไม้ตายคือเก่าครับแต่ตอนนี้ก็ได้แต้มหนึ่งแล้วครับได้แต้มหนึ่งแล้วใส่สวยๆเลยครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าสิได้แค่แต้มเดียวบ่อ่ะลุ้นเบิ่งครับเผื่อมัน ฟุกได้หลายกว่านี้อยู่ เอาลุ้นเบิ่งครับลุ้นเบิ่ง แต่บรรยากาศวันนี้โอ้โหครับ สุดยอดครับฮ้อนฮ้อนครับแต่ว่านี่แหละก็บ่รู้ว่า กล้องโทรศัพท์สิทนได้ส่ำใดครับถ้าอากาศร้อนๆก็กล้องสิดับไปครับ บ่รู้ว่าสิได้บ่ครับ สิเปิดหัวคือๆแล้วหายไปบ่มันบ่น่านะบ่แม่นนะ <laughs> เปิดหัวใส่สวยขนาดนี้ มันต้องได้แหม แต่ว่าคือนิ่งไปละ จะบอกว่าเขาตัวเดียวเด้อครับ <laughs> จะบอกว่ามีตัวเดียวเด้อ เอาไหม <laughs> คือมาแต้มเดียวแต่เว้ย อย่ามาแต้มเดียวไหม แต่ว่าเม็ด ไผ่ขึ้นเต็มเลยครับเอา มีอยู่ด้วยครับได้อยู่ด้วยเขาอยู่ครับเขาอยู่ คือนิ่งนะครับคือนิ่งแล้ว <laughs> เอ้ยอย่าบอกว่าฟุกแต้มเดียวนั่นนะ บ่แม่นดอกมึง แต่ไม้ทั้งนี้กะ คนใส่ด่างหลายครับไม้ทั้งนี้ ใส่ด่างใส่หยังหลายครับ โอ้ยหรือป่ามันอยู่ไกลๆบ่ แต่36ก็สิลงเบิ่งอยู่ เบิ่งอีกก่อนครับ เอาตายเฉยนะ เอา มันคือตาย ป่าตายแล้วครับเดี๋ยวเอาขึ้นมาแช่ตัวนี้ โอ้ย ป่าตายครับ โอ้นี่ครับ แต้มแรกครับแต้มแรก ใส่สวยๆครับแต่ตายแล้ว คือตายงงเลย ไม่ได้เล่นโดนปานใดนะ นอกเลยว่ะ เอา ก็สิเอาแช่ไว้ถังก่อนน้ำแข็งก่อนครับโอ้ เอาแล้วอะไรวะ นิ่งได้ไง <laughs> ตาย จะมาตัวเดียวนี่นะ ครับ <laughs> ตั้งแต่ได้ตัวแรกมาครับ นั่งอยู่ในชั่วโมงกว่าแล้วครับ ทุ่นไม่มีกระดิกเลยครับ <laughs> อีหยังวะ เปิดหัวใส่สวยๆ เอา36ลงไปกะบ่กิน เลยมาเปลี่ยนลงเบิง27กับเพื่อมันอยู่แถวเลาะๆฟังแถวไอ้ป่าหญ้านี่ครับใต้ป่าหญ้าลองเบิงครับ โอ้ตายตายตาย เปิดหัวสวยๆนึกว่าสิมา ต่อเนื่องครับ แล้วก็แต้มเปิดหัวกับลงแค่ไม้เม็ดแรกนะครับ ได้แต้มแรกมาเลย แล้วก็บ่กินอีกเลยครับ ทุนบ่มีกระดิก เหยื่อก็อยู่คือเก่า เพิ่นก็มาใส่ด่าง โอ้ยหรือสิเปลี่ยนแผนไป เต้นรถแห่พุ่นบ่ <laughs> ปลากินบ่ครับนี่ รู้สึกว่ามี ทุ่นขยับบ่เมื่อกี้ รู้สึกว่ามีทุ่นขยับไหมเมื่อกี้ ผมว่าผมเห็นทุ่นขยับนะเมื่อกี้ เอา ลองเบิ่งกันนะลองเบิ่งกันนะ ปัญหานี่ครับมาแล้วนี่ แหน่นี่แหละครับเอ้ยจอกครับปัญหาก็คือจอกนี่ครับไหล อยู่เรื่อย เฮ้ย <laughs> นิ่งสนิทครับนิ่งสนิท มันตื่นเพิ่นมาใส่ด่างผมแล้วครับโอ้ นึกว่าสิเข้าต่อเนื่อง <laughs> เปิดหัวได้สวย จบบ่สวยเลยครับงานนี้ เฮ้ย เปิดได้สวย <laughs> แต่จบไม่สวยเลย ตายขอรอแบบนี้ เอาเหลือเวลาอีกประมาณ ชั่วโมงนึง <laughs> รุ่นครับรุ่น ตกทุกระยะแล้วครับ36กันนิ่ง 27กันนิ่ง แต่มีมาเล่นอยู่บาท2บาทแล้วก็หายไปครับมันป่าระแวงอยู่แล้ว คนไอ้ ค่ายด่างหลายครับ ครับตอนนี้ก็ <laughs> บ่ได้สักแต้มครับโอ้ยบ่มีแต้มเพิ่มเลยครับ โอ้ยเพิ่นให้แต้มเดียวขอรอเลยครับ <laughs> แต่ก็มาบ่ถึกมือครับโอ้ย ทั้ง จูดบังไฟทั้ง <laughs> รถแห่ครับ <laughs> ยาวเลยกำลังยาวเลยครับรถแห่ ปลาพอกิน <laughs> บ่ครับ <laughs> บ่ได้บ่ได้ เกือบจักชั่วโมงแล้วนี่เกือบ2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงแล้วครับ <laughs> นิ่งสนิทเอา นั่นแหละครับสักหน่อยก็ได้กลับแล้วครับ <laughs> ปลาบ่กิน มาบ่ถึกมือครับมาบ่ถึกมือ มื้อนี้ก็วันพระนำ <laughs> พระเจ้าก็เอาบุญนำอีกโอ้ย มันฝึกมาจังได้ตัวเดียวคอรอ เม็ดแหลกผมนะ โอ้ย มาแล้วครับ27โอ้โหไซส์ใหญ่เลยครับ27โอ้ยมันอยู่27ตัวนี้ครับนี่ อยู่27ครับอยู่27อยู่27ครับ มันอยู่27นี่วะ มันอยู่27นี่วะ โอ้โห ไซส์ใหญ่เลยครับอือหือ แหมเขาแหน่ตายรุดแท้ๆเขาจอครับ อือหือ มันอยู่27นี่วะ อยู่27นี่วะ แม่เขาจอกเขาจอกเขาจอก ขึ้นมาแล้วมั้ย โอ้โหไซส์สวยเลยครับ ตะเพียน ไซส์อย่างงามเลย อยู่ใกล้ๆนี่เอง ตะเพียนครับตะเพียนครับ ดึงขึ้นเลยบ่ได้ดอกครับ <laughs> มันสิขาด สายมันน้อยครับ โอ้มันสิหลุดนี่ละเกี่ยวนี่ โอ้ มาแล้วครับมาจนได้ โอ้ย อยู่ใกล้ๆนี่เอง มาแล้วครับแต้มสวยๆโอ้โหกว่าจะมา อยู่27ครับโอ้ มาตก27ดีกว่า ตก27ครับ27 มาอีกมาอีก 2 แต้มแล้วครับ2 แต้มนะครับมันตาย27เอาแต่ก็ลงเบิ่งอีกครับเพิ่ม แต่ก็สิลง45คือเก่าแหละครับ เดี๋ยวมันยังบ่แน่ว่า27นี่มันฟุกมาหรือจังใด ครับตอนนี้ก็45บ่มีอาการเลยครับก็เลยเอาขึ้นเลย มาเล่น27ครับ27มีมาเล่นแน่นิดนึงครับ เล่นแต่ว่าเล่นบ่ขาดครับเล่นบาท2 บาทก็เงียบครับ ก็ยังดีครับก็ยังมีมาเล่นอยู่ มันมีศาลเจ้าแม่เจ้าหยังอยู่เพิ่นอยู่นี่ครับ <laughs> ก็ไปขอเพิ่นว่า2-3 ตัวมันก็ได้2 ตัวหลีตัวนี่โอ้ย เทื่อหน้าสิขอหลายตัวอยู่ครับ <laughs> ขอปลาเมื่อกินสัก2-3 ตัวเนี่ยเด้อ เพิ่นก็ให้2 ตัวเท่านี้ตัวนี่ เอาเทื่อหน้าสิขอได้หลายอยู่แล้วครับ เอาไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วโอ้ย เอา เดิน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 ทุ่นเดินทุ่นเดิน มาแล้วครับ อีกแต้มครับอีกแต้ม แม่เข่าข้อเลย หักบัวบัดนี้ อีกแต้มครับอีกแต้มเข่าข้อเลยบัวบัดนี้แม่แซ่บหลายแซ่บหลาย ครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิหมดเวลาเพียงเท่านี้ครับตอนนี้ก็6 โมงแล้วครับ <laughs> ครับมื้อนี้กับคนงานก็เอ้ยเกือบไปครับเกือบบ่รอดเกือบบ่รอดครับโอ้ยยังมีมาแก้นาลาให้2 แต้มอยู่ครับ3 แต้มครับ3 แต้ม2 แต้มใส่สวยๆครับแต้มหนึ่งก็ประมาณ3 นิ้ว2 นิ้วนี่แหละครับก็สิตัวน้อยๆก็สิได้ปล่อยครับก็เอา2 ตัวนี่นะครับเมื่อไว้ถอดเมื่อไว้ลาบครับครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงส่ำนี้นะครับกับผู้ที่เขามาเบิ่งเขามาชมคลิปวิดีโอคลิปนี้จนถึงเวลานี้จนถึงตอนนี้ครับผมก็ต้องขอขอบคุณหลายๆอลีครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้สู่คนนะครับสำหรับมื้อนี้ก็คงสิลำลากันเพียงเท่านี้ครับเอาไว้เจอกันครั้งต่อไปว่าสิพาไปตกปลาอยู่ไสหรือพาไปเฮ็ดอิหยังกะเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ